สวัสดีครับผม มีปัญหาเรื่องตัดไอ้ตัวนี้ครับ ตัดชิ้นงานด้วย Face ของอันเนี้ย ผมก็ดู บทเรียนเบื้องต้นของอาจารย์นะ ถึง ตอนที่ 6 นะ ของอาจารย์ป้อมนะครับ ไอ้เมื่อคืนน่ะมันทำได้นะ มันตัด Face ตัดอะไรแต่ก่อนอันนี้มันก็ทำได้ปกติ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ก๊อปอันนี้มาตอนแรกมันเป็นบล็อกนะครับ ก็คือตอนนี้ไอ้มันไม่มีบล็อกแล้วแหละ คือไอ้ระเบิดบล็อกไปแล้ว ครับ เนี่ยผมลองตัดดู จิ้มอันนี้นะ แล้วก็ จิ้มอันนี้ปุ๊บเห็นป่ะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ยอม select แต่ว่าไอเนี่ยมันยอม นะ แล้วกลายว่าพอจิ้มกลับมาเนี่ยกลายว่าไอเนี่ยเป็นใบมีดนะ มันดันมาตัดอีใบอีตัว ขาวๆข้างล่างแทนนะครับ มัน เหมือนจะเป็นหลายอันเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้หลายตัว ก็ไม่รู้จะเกิดจากอะไรเนี่ยผมลองดูอีกทีนึงครับ จิ้มปุ๊บ เนี่ย จิ้มยังไงก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็จิ้มแต่จิ้มอันนี้ติด เนี่ย ครับเนี่ย เพิ่งเป็นเมื่อเช้าครับไม่รู้จะเกิดจากอะไร ขอบคุณครับ